สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดาวโจนส์นะคะ ขออภัยเราเขียนวันที่ผิดใช่ไหมคะเมื่อวาน นะไม่รู้ตัวไหนนะคะ นะวันนี้ก็คืนนี้ดาวโจนส์เลยวันศุกร์แล้วนะคะ นะวันศุกร์แล้วก็เจอกันอีกทีดาวโจนส์ก็วันจันทร์นะคะ นะตัวนี้ก็เป็น10บนนะคะ ไม่ได้มานานบางคนถามไม่ได้มานานเพราะว่าน้องแมวเราเพิ่งหายนะคะ นะน่าจะเกือบ2 ปีนะคะ42317นะคะ นะตอนนี้ก็ดีแล้ว น้องแมวหายเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาทำต่อนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลขนะคะมีถูกบ้างมีผิดบ้างนะคะ คละเคล้ากันไปให้ติดตามเอานะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ ถ้าใคร ได้ดูคลิปที่เลขวิเคราะห์ เลขที่น่าจะมาของเขาเนี่ย ของ ดาวโจนส์มันก็จะมีนะคะ มาแน่นอนก็คือ3กับ2นะคะเลขเด็ดของเขาอ่ะ นะจับเด่นหาเด่นใส่ตัวนี้เราเจาะให้นะ10บนนะคะเราเจาะให้8ชุดนะ คืนนี้น่าจะมาตัวนี้นะคะ เด่นสุดๆก็4กับ7แล้วก็3นะคะเราขอฟันที่3แล้วกันนะคะ เป็นเลขที่ ดาวโจนส์เขามาบ่อยมาดีมาได้นะคะ3กับ2นะคะ นะทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ นะใครรู้ผลหวยออกก็วางให้หน่อยนะคะทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดค่ะบ๊ายบาย